เราไม่รำคาญในเสียงสามารถจะคุมอารมณ์ได้ตามปกติอย่างนี้เรียกกันว่าปฐมฌานเนอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังจิตสำหรับผู้ฝึกที่จะเข้าปฐมฌานนั้นก็มีความสำคัญอยู่จุดหนึ่งคือขณะที่จิตก้าวเข้าไปสู่ปฐมฌานเบื้องแรกกำลังของจิตยังไม่มั่นคง ตอนนี้เวลาที่เราจับลมให้ใจเข้าออกจะมีลมสงัดจะมีสภาพนิ่งคล้ายๆอาการเคลิมบางทีเราคิดว่าเราหลับแต่ความจริงไม่หลับถ้าหลับมันจะโงกหน้าโงกหลังแต่อาการเช่นนั้นที่เกิดขึ้นกับเรามีอาการเฉยๆตัวตั้งตรง แล้วมีอาการเคลิ้มลืมตัวเหมือนหลับสักครู่เดียวหรือว่าเดี๋ยวเดียวจะมีอาการหวิวคล้ายตกจากที่สูงและเราก็ไม่สามารถจะนำอารมณ์นั้นขึ้นมาใช้ได้อีกเพียงแค่รักษาอารมณ์สบายอาการอย่างนี้ขอท่านหลายๆเพื่ทราบว่านั่นสมาธิจิตของท่านขณะที่มีอารมณ์สบายเงียบสงัด มีอาการคล้ายเครื่อเหมือนหลับเป็นอาการจิตหยาบอารมณ์หยาบของปฐมฌานเป็นการก้าวขึ้นสู่ปฐมฌานแบบหยับหยาบ,ยาบแต่ถ้าว่าจิตไม่สามารถจะทรงฌานอยู่ได้จิตพัะจากฌานมิจึงมีอาการบิ้วคล้ายกับตกจากที่สูง ถ้ามีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นก็จงอย่าสนใจอย่าสนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเราก็รักษารมปกติไว้ได้เท่าไรพอใจเท่านั้นมาเข้าถึงตอนทุติยชาญคือชาญที่สองชาญที่สองนี่มีองค์สามคือตัดมีตกวิจาร์เช่นได้เลือปีติสุขเอกคตา ในตอนนี้จะรู้สึกว่าจิตเข้าไปจับลมให้ใจเข้าใจออกจะวางไว้คือจิตจะไม่สนใจลมให้ใจจะเบาลงมีแต่ความสดชื่นหันษามีความเนื่องสนิทถ้าหากว่าเราจะสังเกตง่ายนั่นก็คือถ้าเราภาวนาไปด้วยสมมติว่าเรากำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้าเราเนึกอ่าพุทธเวลาให้ใจออกเนื้อาโทอันนี้จะสังเกตง่ายในขณะที่เข้าชานที่สองเมื่อกณาจิตเข้าถึงชานที่สองคำภาวนาจะหายไปจิตจะตั้งอารมณ์ทรงมีความเออบิ่มมีอารมณ์สบายมีอารมณ์ละเอียดแล่สงดมีอารมณ์สงัดมาก แต่พอจิตเคลื่อนจากฌานที่สองลมาสู่อุปจารสมาธิจะมีความรู้สึกว่าโอนหนอที่เราลืมไปเสียแล้วนี้อหรือว่าเราเผลอไปแล้วที่เราไม่ได้ภาวนานเลยการกําหนดรู้จับลมให้ใจเขาออกเราก็ไม่ได้ทําตายจริงที่เราเผลอไป แต่ความจริงนั้นไม่ใช่อาการของความเผลอแต่อาการของจิตที่ทรงสมาธิสูงขึ้นขอท่านทั้งหลายพึงเข้าใจตามนี้สำหรับอาการของฌานดีสามนั้นไม่องสองคือเรือต่สุกับเอกขตาตัดปีติหายไปอาการของฌานดีสองนี้ที่เราจะสังเกตได้งา่าย ความชุ่มชื่นสดชื่นหายไปของจิตจิตมีความสุขแล้วก็มีจิตทรงตัวมากในรมที่ตั้งไว้ดีกว่าชานที่สองแล้วทางร่างกายจะสังเกตว่าเมี่อกาครคล้ายๆกับนั่งและยืนตรงตึงแม้ไรมาผูกเขาไว้สำหรับลมให้ใจจะรู้สึกความเบาลงไปมากเกือบไม่มีความรู้สึก โอ้ได้ยินเสียงภายนอกเบาๆถึงแม้วเ,เสียงนั้นจะดังแต่ก็เสียงเราได้ยินเบามากอย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สามเมื่อเข้าถึงฌานที่สี่จะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้หายใจแต่ถ้าว่ากำลังใจไม่มิดมีความสว่างโปรงทรงอารมณ์อยู่ตามปกติ มีอารมณ์เด็ดเดี่ยวตั้งมัน่นเรียมีความมั่นคงมากไม่รู้การสัมผัสจากภายนอกยุงจะกินลิ้นจะกัดเสียงจะมาจากไหนไม่รู้หมดปรากฏว่ามีจิตนิ่งเฉยๆสำหรับชาญสีนี้มีองค์สองคือมีเอกับขตากัองเบขาเอกขัขตาหมายความว่าทรงอารมณ์เป็นหนึ่ง อารมณ์ไม่เคลื่อนอุเบกขาหมายถึงว่าเฉยไม่รับสัมผัสอารมณ์ใดๆทั้งหมดที่พูดมาน,นี้เพื่อประสงค์ที่ท่านหลายทราบว่าอากายของฌานมันเกิดขึ้นจะมีความรู้สึกเป็นยังไงแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆนักปฏิบัติถ้าจะปฏิบัติกันให้ดีแล้วก็ จงอย่าสนใจว่าเวลานีม้มันจะได้ฌานอะไรจะเข้าถึงฌานหรือจะเป็นเป็นสรงคาริกะสมาธิอุปจารสมาธิจะเป็นฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็ช่างไม่สนใจนี่เราพูดกันด้ว่าในแง่ของการปฏิบัติที่เอาดีกัน ถือว่าวันนี้ได้ดีเพียงใดพอใจเท่านั้นเราทำตามอารมณ์สบายของเรามันได้แค่ไหนพอใจแค่นั้นมวานนี้ดีกว่าวันนี้วันนี้เลวกว่าวานนี้หน่อยก็ช่างคิดว่าเราเป็นผู้สะสมความดีเพื่อทรงอารมณ์จิตให้อยู่ในได้ของสมาธิตามความพอใจที่เราต้องการเท่านี้พอ ถ้าจิตตั้งอยู่อย่างนี้อารมณ์จะเป็นสุขไม่มีอาการดิ้นรนจงอย่าสนใจกับภาพที่เห็นจงอย่าสนใจกับอารมณ์ของจิตว่าเมื่อวันก่อนนี่มันเลวกว่าวันนี้แล้ววันนี้ดีกว่าวันก่อนถ้าไปสนใจอย่างนั้นจิตจะไม่ทรงตัวจะหาอารมณ์ที่แนบสนิทไม่ได้ ฉะนั้นขอท่านนหลายเพึงตั้งใจไว้โดยเฉพาะเพื่อผลของความดีนั่นก็คือเวลาที่จเจริญสมาธิจิตในด้านอนาปาน,นุสติก็ตาม,มาาก็มาถานกออื่นใดก็ตามจงทราบว่าเวลานี้จะตกอยู่ในสภาพของฌานอะไรก็ช่าง อย่าไปตั้งหน้าต่างตาว่าเราต้องการได้ชานนั้นและต้องการทรงชานนี้มันจะเกิดอารมณ์กลุ่มถ้าอารมณ์กลุ่มเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตัดความดีทั้งหมดผลดีสุดวันนั้นเราจะไม่ได้อะไรเลยเป็นอันว่าขนาดใดที่ทำไปขนาดนั้นเรามีความพอใจ ได้แค่คณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อยเราก็พอใจได้ถึงอุปจาระสมาธิเราก็พอใจาจาิตจบกนลยทานชั้นใดชั้นหนึ่งเราก็พอใจ,จ,จ,นนพ,อใจพอใจเสียทั้งหมดถ้าทำจิตอย่างนี้อารมณ์จิตจะสบายก็ได้แก่การฝึกจิตเข้าถึงเอเบคารมนั่นเอง เมื่อการฝึกจิตแบบนี้แล้วต่อไปจิตจะเป็นเอกคตารมณ์อุเมขาคือจิตจะทรงฌานสี่ได้ง่ายตอนนี้ปาก็ขอพูดกันทั้งหลักแห่งการปฏิบัติการปฏิบัติที่จะให้ผลกันจริงๆผมเคยพูดมาแล้วในตอนก่อน ว่าจงใช้เวลาจุกจิกจุกจิกของเราเคือเครื่องการกระทําสมาธิอย่างที่พูดมาวันวันนี้ว่าเวลาทําการทํางานคนดีใช้งานเป็นสมาธิเดินไปวินับาทเดินไปธุระจะทำอะไรก็ตามอย่าทิ้งลมให้ใจเข้าออกพยายามยังลึกลมให้ใจเข้าใจออกไว้เสมอ แต่ว่าถ้านงานนั้นไม่เหมาะสมหับการใช้ลมให้ใจเข้าหายใจออกเราก็ใช้จิตจับอยู่ที่งานว่าเวลานี้เราทําอะไรเราดายาเลยเราก็ใจจับอเฉพาะเวลาที่เราดายามือเราถือจอบจอบกระฟันดินือเราถากยาจะถากตรงไหน,นตั้งใจไว้โดยเฉพาะ อย่างนี้ก็เป็นการฝึกอารมณ์ของสมาธิไปในตัวเราจะทาสีเราจะตอทตะปูเราจะเลื่อยไม้เราจะโบกปูนเราจะทำอะไรทุกอย่างตั้มตั้งใจทำในกิจนั้นโดยเฉพาะเอาจิตจับไว้โดยเฉพาะในเรื่องนั้นอย่างนี้เป็นการส่งสมาธิทำสมาธิให้ส่งตัวไปในตัวเป็นการฝึกในงาน สำหรับวันนี้ยังไม่พูดทางด้านวิปัส,สนาญาณก็จะพูดในวงแคบๆของสมาธิเท่านั้นมีวิธีหนึ่งที่เคยฝึกกันมาผมก็ดีเพื่อนของผมก็ดีหลายๆท่านก็ดีเขาใช้วิธีฝึกต่อสู้กันแบบนี้ หนึ่งซ้อมการต่อสู้กับความเหนื่อยเราเหนื่อยมาก็ดีเราร้อนมากก็ดีเดินทางไกลามาเหนือหน่อยเนี่ยก็แม้ร้อนจัดสมัยโน้นมันไม่มีรถไม่ม,ม,มีเรือมันหาย,ยากจะไปมาติกาบาสะกุลจะไปไหนกันทีก็ใช้การเดินเดินมาร้อนรๆอน,อนถ้าก็เหนื่อยจัด พอมาถึงที่เรื่องผ้าออกถ้ามันร้อนไม่เป็นไรเข้าห้องในขณะเดียวกันนั่นเองเราข้ออยู่ในห้องข้อเราโดยเฉพาะไม่ยอมให้เหรือแห้งไม่ยอมคลายความเหนื่อยนั่งปรับหรือว่านอนลงจิตจับสมาธิทันทีจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกว่าจิตมันจะทรงตัวไหม ถ้าจิตยังไม่ทรงตัวดีเพียงใดเราจะไม่เลิกแต่ว่าการอย่างนี้ท่านทั้งหลายมันเป็นการระงับความเหนื่อยขึ้นดับความร้อนดับความเหนื่อยไปในตัวเมื่อจิตเข้าถึงสมาธิเล็กน้อยคือกานิกะสมาธิความเหนื่อยมันก็คลาย พอจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิมีปีติเป็นอารมณ์ตอนนี้เองมันจะหายเหนื่อยทันทีความร้อนความกลุ่มมันจะหายไปเนื้อความเหนื่อยจากทางร่างกายมันก็จะไม่มีต้องพยายามต่อสู้อย่างนี้นะครับการสำเร็จมรรคผลและได้ฌานสมาบัติไม่ใช่ได้มาจากป่า ส่วนใหญ่จริงๆเขาได้ในที่มวนชนมากๆเพื่อการเจริญสมาธิจากป่าในแดนสงัดที่ว่าได้ผลดีแล้วไม่จริงถ้าหากว่าจิตยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจาย้าเพียงใดถ้ากลับเข้ามาหาหมูชนเมื่อไหร่เมื่อนั้นมันเกิดการกลุ่มทันทีต้องมาฝึกกันใหม่ แต่ก็จะถามว่าทราบเรื่องนี้ได้ยังไงครับผมก็ขอตอบว่าผมชนกับมันมาแล้วทุกอย่างการอยู่ในป่าชา้าการอยู่ในป่าชาัดการอยู่ในถ้ำผมทํามาแล้วทุกอย่างแต่ผลจริงๆที่ได้ทรงตัวก็คือต้องเข้ามาต่อสู้กับกลุ่มคนนั่นเราอยู่คนเดียวมีการสงบสงัดไม่มีอะไรรบกควนใจ เราจะทรงรมอย่างไรก็ได้เหมือนเราปักไม้ไว้ในที่สงัดลมไม่พัดน้ําไม่ไหลไม่มีใครไปจับเขย่า,ยาไม้มันก็มีอาการทรงตัวปักแน่นหรือไม่แน่นมันก็ทรงตัวอยู่ได้ถ้าไปปักทิ่น้ําไหลเชี่ยวลมพัดแรงมีคนเขยา่าถ้ามันไม่แน่นจริงๆมันก็ทรงตัวไม่ไหว ข้อนี้มีประมาณชั้นใดลจิตของเราก็เหมือนกันที่จะได้ดีกันจริงๆก็ต้องต่อสู้กอารมณ์ที่เข้ามาขัดขวางแการอาการที่ต่อสู้กับความเหนืห่อยและความร้อนหนีผมเคยทําแบบนี้นะเคยทําแบบนี้บางทีพึ่งทางานเหนื่อยๆนี่ไม่ดีกําลังเหนื่อยหอบแทกๆนั่นแหละ ผมหยุดพับนั่งเพียงสลังเพียงฝาปรับจับอารมณ์สมาธิจับเมื่อไรมันทรงตัวเมื่อนั้นอารมณ์สบายทันทีนี่ฝึกต้องฝึกแบบนี้เวลาทำงานเหนื่อยแต่ว่าเวลาที่จะนั่งทำแบบนั้นระวังนะย้า้ใครเขาเห็นการนั่งสมาธิให้คนเห็นพระพุทธเจ้าท่านทรงปรับว่าเาป็นอุปกิเลส มันจะมีการโอ้การอดอยู่ในตัวเสร็จใช้ไม่ได้ใต้รับนั่งเฉยใชย้สบ,สบายๆให้จยวา่าอย่างไงก็ช่างแต่เดี๋ยวหนึ่งเราก็ลุกไปทำงานของเราใหม่นี่ประการที่สองต้องพยายามต่อสู้กับเสียงเวลานี้สะดวก ในการต่อสู้กับเสียงนี้อย่าใช้เสียงมันดังนักชาวบ้านเขาจะรำคาญวิธีต่อสู้กับเสียงก็คือขณะที่เราพบกับเสียงที่เราไม่พอใจเขาคุยกันเอะอะวุ่ยวายเราย่องเข้าไปกใกล้ๆถ้ามันไม่มีที่ลับเราก็เข้าไปกใกล้ๆทำตามมองมือดูอะไรสักก็ช่าง อาจิตจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกรู้สดูที่ว่ามันําคาญในเสียงไหมถ้าทําอย่างนั้นไม่สะดวกเวลานี้วิทยุข,ของเรามีบันทึกเสียงเขาเรามีเวลาเราจะทําเปิดเบาๆนะอย่าไปให้คนข้างๆเขาําคาญเปิดวิทยุฟังเบาๆมันจะเป็นเพลงละครอะไรก็ตาม ขณะเดียวกันนั้นเราก็ใช้าอารมณ์กำหนดอนณาปานุสติธรรมฐานหรือภาวนาไปด้วยก็ได้หูได้ยินเสียงเพลงเสียงพูดในวิทยุชัดแต่ว่าถ้าจิตของเราไม่รำคาญในเสียงนัน้นอย่างนี้ใช้ได้ เพะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทําไปทําไปจอถ้าจิตหูไม่ได้ยินเสียงเลยยิ่งดีใหญ่นั่นเป็นอาการของฌานสีเท่าที่ฝึกกันมาค็เคยฝึกอันดับแรกใช้แผ่นเสียงชุดหนึ่งให้เด็กเล่นเมื่อเด็กเล่นเด็กก็เออะอโวยวายไปตามเรื่องแล้วก็ใช้เสียงมันก็เปิดเสียงเพลงด้วย สมัยก่อนก็ใช้วิ้ยเสียงแผ่นเสียงแบบไขาลานต่อมาผ่านเสียงเดียวหรือสายเดียวเราสู้ได้ก็ไปซือ้อใหม่เครื่องหนึ่งเพลงไม่เหมือนกันให้เด็กอี่โผพวกห,กหนึ่งเล่นมันก็ทิ้งกันมาทิ้งกันไปฝ่ายนี้เปิดเพลงอย่างนั้นฝ่ายนั้นเปิดเพลงอย่างโน้นเรานอนกลาง นอนจับลมให้ใจเขาออกภาวนาไปจนไม่รำคาญในเสียงในสุดเสียงนั้นดับนบรางแว่วน้อยลงมาทีละท,ทีจนทั้งถึงระดับไม่ได้ยินเสียงเลยไีใ่ใช้ได้ต้องต่อสู้แบบนี้เสมออจนกระทั่งมีอารมณ์ชินอารมณ์ชินขึ้นมาเสียงแต่ยินเสียงที่เราไม่พอใจเมื่อไรหรือเราพอใจเมื่อไรก็ตาม เราจะเข้าสมาธิได้ทันทีทันใดนี่ว่าการที่การฝึกจิตให้คล่องในการเข้าสมาธิถ้าทำได้อย่างนี้อารมณ์จิตจะส่งตัวพยายามทำจงอย่าคิดว่าทำไม่ได้ไม่มีใครก็ทำได้ไมาตั้งแต่กเกิดทุกคนต้องมาฝึกกันไหมกัน จิตัณพระอาหารหันต์ทุกองค์ที่ท่านเป็นพระอาหารหันต์ท่านก็ฝึกกันมาแบบนี้ค่อยทําค่อยไปทีละน้อยดันน้อยน,น้อยทีย่สุดมันก็เข้าถึงจุดจบถ้าเราไม่ละความพยายามแต่ตอนนี้พูดเฉพาะอนาปานุสติกรรมฐา,านนี่ไมด่ดีเดี๋ยวมันเผลอเอาอะไรมาพูดเปลี่ยนกรมมันจะยุ่งกันใหญ่ นี้ต่อมาอีกเราก็พยายามฝึกระงับอารมณ์ที่เข้ามากระทบโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืออนิจจารมณ์คำว่าอนิจจารมณ์ก็ได้แก่อารมณ์ที่เราไม่ชอบใจอารมณ์ใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราเป็นอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจเกิดขึ้น ตอนนี้เราต้องพยายามระงับดังกำลังของสมาธิคิดว่าใครว่าอย่างไรก็ช่างเขาเขาจะนินทาอย่างไรก็ช่างเขามันเป็นปากของเขาแล้วก็มันก็เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะชมก็ได้เขาจะด่าก็ได้มันเป็นเรื่องของเขา เวลาที่รับคำด่าหรือคำชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำดา่าเราจะเพิ่งไปโกรธใช้จิตพิจารณาเสียก่อนว่าให้เรื่องที่เขาด่ามันจริงหรือไม่จริงถ้าเป็นอาการที่ไม่ตรงตามความจริงเราก็ยิ้มได้ว่าท่านพูดด่านี่ไม่เห็นจะมีคาการน่าเรื่อมใสตรงไหนดา่าทรงเดชโดยไรเหตุไรผล ไม่เหมาะกับฐานะที่เกิดมาเป็นคนพบพระพุทธศาสนาแต่จงอย่ากโกรธจงยิ้มเสียว่าเราดีกว่าเขาเยอะแล้ต่อจากนั้นไปก็ใช้อารมณ์ใจเอาเสใหม่ถ้าพบอารมณ์ที่เขาทำให้เราไม่พอใจเราก็ใช้อารมณ์จับอารมณ์ลมให้ใจเขาออกให้จิตมันทรงตัว เจันดาก็ช่างเจ้วาก็ช่างนิ้นท้ายก็ช่างช่างเขาเรารักษาอารมณ์ของเราให้มีความสุขใช้ได้ที่ว่าอารมณ์ความสุขเป็นปัจจัยเข้าถึงสิง่งผนิพันธ์โดยง่ายอันนี้เป็นอารมณ์แบบสบายๆที่เราสามารถจะส่งตัวหักหัดผูด้จิตนะับการอารมณ์ที่มากระทบที่เราไม่พอใจ ทีหลังก็มาพยายามหาทางระงับความอยากด้วยกําลังของฌานความจริงกําลังของฌานนี่มันจะระงับกิเลสในทุกอย่างโลภะความโลภะคะความรับโทสะความโกรธโมหะความหลงมันระงับได้ทุกอย่างแต่มีอารมหนักเมื่ออารมณ์จิตขอาเรามีการทรงตัวจริงๆ อารมณ์แห่งความสุขมันจะยืนตัวกับจิตของเรามันจะไม่หวั่นไหวในเมื่อเห็นคนหรือวัตถุที่มีความสวยสดงดงามจะไม่เกิดอาการทะเยอทะยานจากอาการที่ได้ลาบสสกสาระจะไม่มีความหวั่นไหวในกำลังจิตในขัะที่มีบุคคลเขายั่วให้โกรธ อาการอย่างนี้มันจะไม่มีในจิตของเราแล้วสิ่งที่เราจะยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรามันก็ไม่มีความจริงกําลังสมาธินี้สามารถจะกดกิเลสทุกตัวให้มันจมลงไปได้แต่อย่ลืมว่ากิเลสมันไม่ตายเพราะมันถูกฝังไว้เท่านั้นถ้ามันเราเผลอมัไไล่มันก็โผล่มาได้งานเราเมื่อนนั้น สำหรับคนที่ทรงจิตถึงชาญนสี่หรือทรงอารมณ์สมาธิถึงชั้นใดชั้นหนึ่งจะมาทั้งมีอารมณ์ชินมักจะมีการเผลอคิดว่าเราเป็นพระอรหันต์อย่างนี้ผมเองก็พบมาแม้แต่ตัวผมเองก็เหมือนกันตัวผมเองนี่ในการบางครั้งในตอนที่กําลังฝึกผมคิดว่าเองนี่เราเป็นพระอรหันต์ใช่แล้วดเนีย่ย มันไม่พอใจอะไรทั้งหมดรักมันก็ไม่เอาไหนโลภมันก็ไม่เอาไหนโกรธมันก็ไม่เอาไหนหลงอะไรมันก็ไม่มีแต่ววถ้าว่าทำมาทำไปอรารมณ์นานๆเข้ากำลังใจตกลงให้เจ้าตัวรักมันก็เริ่มโผล่นิดๆเจ้าตัวโลภเจ้าตัวโกรธเจ้าตัวหลงมันก็มาหน่อยๆ ตอนนี้จึงรู้ตัวโอ๋หนอนี่เราพลาดไปเสียแล้วที่คิดว่าตัวเป็นอาหารหันเป็นแค่กําลังชาญโลกีเท่านั้นแต่ความจริงแม้เราเป็นชาญโลกีแต่สามารถจะระงับอกาการเช่นนี้ได้ก็ควรจะพอใจเพราะว่าจกินเลสสามารถจะกดมันให้จมลงไปได้ไม่ใช่เรวก็สามารถจะห้ามหันให้มันให้พีนานได้เดวยวนาเขาวิัสสนายาน อาลรันดาท่านางหลายมองดูเวลาให้มาหมดเสียแล้วสําหรับวันนี้ก็ขอยุติวัตถาเพียงเท่านี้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 